เห็นอยู่กับตาเมื่อกี้นี่ค่ะเหลือ68ค่ะแต่ลดไปหลายนิ้วเลยค่ะหลายหลายเซนเลยค่ะ3 อาทิตย์เองค่ะแค่3 อาทิตย์เอง สวัสดีนะคะพี่แตน ราตรี วิทวัสค่ะไปหาคุณหมอมาคุณหมอบอกว่าพี่แตนน้ำหนักเกินแล้วนะคะต้องทำยังไงก็ได้ให้น้ำหนักพี่แตนน่ะมาคงที่ค่ะไม่อย่างนั้นนะพี่แตนจะอึดอัดอุ้ยอ้ายโรคภัยไข้เจ็บอะไรมันก็จะถามหาได้ตลอดเวลาเลยอะค่ะ
เรานี่เราผ่านมา 3 สัปดาห์ วันนี้พี่แตนน้ำหนักลงไป 2 โลนิดๆ งั้นเดี๋ยววันนี้หมอให้ตัวซาเซนด้าเนาะไปฉีดต่อเนื่องนะครับ พอฉีดจนครบเดี๋ยว 2 สัปดาห์หมอนัดมาติดตามอาการอีก
แต่นี่นะคะสุดท้ายพี่มาเจอคุณหมอที่นี่ใจดีมากเลยนะคะทำให้น้ำหนักของพี่แตนนะจาก70กว่าตอนนี้นะคะที่เห็นอยู่กับตาเมื่อกี้นี่ค่ะเหลือ68ค่ะภายในไม่กี่อาทิตย์เองนะคะสามารถลดไป2 กิโลกว่าๆได้แล้วแตนเป็นคนพุงใหญ่มากตอนนี้นะคะพี่แตนลดไปหลายนิ้วเลยค่ะหลายหลายเซนเลยค่ะโหไปกี้วัดมาตกใจเลยค่ะว่าพุงหายไปไหนคะสุดยอดจริงๆค่ะเนี่ยสบายเลยหายใจก็โล่งอกเลยค่ะเห็นผลทันตาเลยค่ะว่าของพี่เนี่ยหายไป2 กิโลกว่าๆแล้วภายใน3 อาทิตย์สุดท้ายนี้ก็ยังมาตลอดเวลาค่ะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าพี่แตนน้ำหนักเกินไปเยอะไปต้อง10 กว่ากิโลคุณหมอบอกว่าจะทำให้พี่แตนหายไป10 กิโลให้ได้เลยนะคะภายใน3 เดือนเราจะมารุ้นกันนะคะภายใน3 เดือนน่ะน้ำหนักของพี่แตนจะหายไปกี่กิโลคะแต่หมอสัญญากับพี่นะคะว่า3 เดือนจะหายไป10 กิโล สู้ๆค่ะ